อ่าบทที่สี่
ครับ
เอาอ่านตัวนี้ตัว
คอ ผูกลานอ้อยเดินเล่นน้ำลำธาร
ลำธารเฉยๆ
กระดึง
ไม่มีไม่มีล้อไม่มีดัดลิ้นลำธารเฉยๆ
ลำธาร กระ
กระดึก
กระดึง กระพรวน
อ่า
ที่และ แต่ ตาม หายดัง อยู่เวลา
ทอมันอากาศนอ
ทอแม่อากาศนอ
ทัน
ทัน ทออีทีทันที โปกเปงกระดุงกระดิ่ง ตามหาภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แม้ลูกช้างยังตัว แม้
แต่
แต่ลูกช้าง ไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาเดิน ภูผาเดินตามลูกช้าง หออาหา
อ่า
ภูผาเดินหาลูกช้าง ลูกภูผา ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพรวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊กกระพรวนดังกรุงกริง เวลาเวลาใบโบกและใบบัว
หออายอหาหายอหาย
หายโยหายแม่ตัวอันนี้ เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะหา
จะไรจะไร
โอเค จะจะได้ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัว ได้ ทันที ทอพอทอทอ
จับมันจะล่มเด้
นอพอพอ ยมยดรลว โออ่านว่าโอ ไออ่านว่าไอ ไออ่านว่าไอ ไอเรียกว่า สระ สระ ไอ ไออาสะไอเรียกว่าสะ สะ ละ
สระไอ
โอเคตอนนี้สระไอดูตรงนี้ ไอ
เรียกว่าสระไอไม้มลาย
นี่เห็นว่าเนี่ยสังเกตนี่ไม่ไม่มาไลเนี่ย
ไอ เรียกว่าสระ
ไปไหนดิ
ไอไม้
ไป
มาลาย ไอเรียกว่าสระ ไอไม้ม้วน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กอโอโก กอไอไก จอโอโจ จอไอใจจอไอใจดอโอโดดอไอไดดอไอได ตอโอโตตอไอไต บอไอบอโอโบบอไอใบบอไอใบ ปอปอโอโป ปอปอไอไป ปออโอโอ อไอไอ ขอโอโข ขอไอไข หอโอโห หอไอไห งอโองู งอ งอไอไง นอโอโน นอไอใน มอมอโอโม เอ๊ะ